สามสหายนักสำรวจกำลังเดินป่าศึกษาธรรมชาติกันอย่างสนุกสนาน นิวตรอนนั่งลงใช้พลั่วพลาสติกอันเล็กๆ ขุดดินเล่นใต้ต้นไม้ใหญ่ ก่อนจะขุดเจอก้อนหินแข็งๆ ที่ปะปนอยู่กับดินนุ่มๆ
พี่อะตอมครับ ผมสงสัยจังเลยว่าก้อนหินแข็งๆแบบนี้ กลายมาเป็นดินนุ่มๆให้ต้นไม้โตได้ยังไงครับ
<laughs> เรื่องนั้นน่ะ เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆเลยนะนิวตรอน ใช้เวลาเป็นพันๆปีเลยล่ะ โปรตอน ช่วยเล่าเรื่องการกำเนิดของดินให้เราดูหน่อยสิ
รับทราบ กำลังเริ่มการจำลองภาพ การกำเนิดดิน
โปรตอนฉายภาพโฮโลแกรมของภูเขาหินขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางแจ้ง
เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นที่หินก้อนใหญ่ๆนี่แหละ ทุกๆวันมันจะโดนทั้งแดดร้อนๆ ฝนตก ลมพัด และความเย็น
กระบวนการนี้เรียกว่าการผุพังครับ
เวลาผ่านไปนับร้อยนับพันปี หินแข็งๆก็ค่อยๆ แตกสลายกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อย
เมื่อเวลาผ่านไปนานมากๆ หินที่เคยแข็งแกร่งก็จะค่อยๆ แตกออกเป็นก้อนเล็กลง เล็กลง จนกลายเป็นเศษกรวดและเม็ดทราย
ภาพโฮโลแกรมแสดงให้เห็นเศษหินและทรายที่กองรวมกันอยู่บนพื้น และมีใบไม้ร่วงหล่นลงมาทับถม
แต่แค่เศษหินอย่างเดียวยังเป็นดินที่ดีไม่ได้ ต้องมีส่วนผสมอีกอย่าง นั่นก็คือซากของสิ่งมีชีวิต อย่างใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมา
โฮโลแกรมซูมเข้าไปใต้กองใบไม้ เผยให้เห็นเหล่าผู้ย่อยสลายตัวจิ๋วกำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้น
จากนั้น <laughs> เหล่าเชฟตัวจิ๋วอย่างไส้เดือน แบคทีเรียและเชื้อรา ก็จะมาช่วยกันปรุงอาหาร
กระบวนการนี้เรียกว่าการย่อยสลายครับ
ว้าว คุณไส้เดือนเป็นเชฟ
โปรตอนเปลี่ยนภาพโฮโลแกรมเป็นภาพปัดขวางของชั้นดินที่สมบูรณ์
พอทุกอย่างผสมกัน ก็จะกลายเป็นดินที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งมีลักษณะเป็นชั้นๆ เหมือนเค้กเลยล่ะ ชั้นบนสุดจะสีเข้ม และมีอาหารเยอะที่สุด และดินก็จะหมุนเวียนสารอาหารเหมือนกันนะ พืชดูดอาหารจากดิน พอพืชตายไป เชฟตัวจิ๋วก็จะย่อยสลาย และส่งอาหารกลับคืนสู่ดิน เป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆ
โฮโลแกรมหายไป นิวตรอนมองดินในมือของเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันไม่ใช่แค่ดินธรรมดา
โห แสดงว่าดินในมือของผม มีทั้งเรื่องราวของก้อนหินเมื่อพันปีก่อน มีใบไม้ มีคุณไส้เดือน อยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยเหรอครับ
ทั้งสามคนยืนขึ้นและมองไปรอบๆป่าที่อุดมสมบูรณ์ ตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่า ทุกชีวิตเริ่มต้นขึ้นจากผืนดินที่อยู่ใต้เท้าของพวกเขานี่เอง
ถูกต้อง ดินคือบ้าน และเป็นอาหารให้ต้นไม้ทุกต้นบนโลกนี้เลยนะ
และต้นไม้ก็สร้างออกซิเจนให้เราหายใจ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันครับ
การสำรวจในวันนี้สำเร็จไปด้วยดี ถ้าเพื่อนๆสนุกและได้ความรู้ไปกับพวกเราแล้วก็
ช่วยกดไลค์ให้พวกเราหน่อยนะครับ มันเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลย
และอย่าลืมกดติดตาม พร้อมสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดภารกิจสำรวจครั้งต่อไปของเรานะครับ
แล้วเจอกันใหม่ในการผจญภัยครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย